มนุษย์เราเนี่ยหาความสุขจากตาหูจมูกลิ้นกายห้าอย่างนี้ แต่ถ้า เวลาเราได้ได้เห็น นะอย่างเช่นได้เห็นได้ฟังได้อะไรเหล่านี้ ตามที่ใจปรารถนามันก็มีความสุข นะ แต่ถ้าไม่ได้เห็นนะ ไม่ได้ฟังไม่ได้ดมกลิ่นไม่ได้สัมผัสรสชาติที่น่าปรารถนามันก็มีความทุกข์มนุษย์เราก็วนเวียนอยู่กับสุขกับทุกข์กับสุขกับทุกข์แล้วก็ บริหารวัตถุเหล่านี้ไม่เป็น ก็คือร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยมันมันยาวประมาณวาหนึ่งนะ แต่ว่าเราบริหารมันไม่ได้ เราบริหารมันไม่ได้เราบังคับมันไม่ได้อย่างเงี้ยเพราะมันมันมีสภาพที่เรียกว่าสภาพธรรมที่เรียกว่ากิเลสครอบงำมันอยู่ นะบวกกับความไม่รู้แล้วก็มีกิเลสด้วยมีแต่ตัณหาอยากจะได้สุขอย่างเดียวโดยที่ไม่ได้ ลืมหูลืมตาเลยว่าอะไรคือสุข นะ มันมนุษย์เราเนี่ยถ้าดูดีๆนะ มันเหมือนกับ ตัวตัวไวรัสที่ที่มัน อยู่ในสิ่งต่างๆที่เวลาเราใช้กล้องกล้องจุลทรรศน์ส่องดูมนุษย์เราก็เหมือนกัน มีแต่อยากได้อย่างเดียวมีความพร่องในเรื่องของความสุขอยากจะได้ความสุขก็แสวงหาความสุขแต่ทีนี้ในการที่เราอยากจะมีความสุขกับการ ได้มาซึ่งวัตถุเหล่านี้ถ้าเราไม่รู้จักการได้มาการเสียไปไม่มีการบริหาร นะว่าเอ๊ะเราจะได้วัตถุเหล่านี้มายังไงอย่างเช่น อาณปัจจุบันเนี่ยคือมนุษย์เราเนี่ยสรุปว่ามนุษย์เราจะได้อะไรต้องมีเงินถูกไหม เพราะมันต้องซื้อนะ หมายถึงวัตถุนะไม่ได้หมายถึงความสุขที่เป็นภายในอันนี้เป็นวัตถุที่จะ สรุปไปที่ในเรื่องของเงินแล้วกันสมมติว่าอ้าว โยมอยากจะมีเงินเพราะถ้ามีเงินเยอะเนี่ยมันมีความสุขใช่ไหมชีวิตของฆราวาส สุขจากการมีทรัพย์ใช้จ่ายทรัพย์นะ สุขจากการไม่มีหนี้ไม่มีโรคเนี่ยอันนี้คือความสุขของชีวิตของฆราวาส แต่ทีนี้บางคนเนี่ยไม่เข้าใจบริหารไม่เป็นอยากจะมีความสุขจากตรงนี้แหละ แต่ว่าบริหารวัตถุเหล่านี้ที่จะมาอำนวยความสุขของเราเนี่ยไม่เป็น เมื่อบริหารไม่เป็นเนี่ยก็ทำให้การจัดการเรื่องของการงานการเงินอะไรเนี่ย บกพร่อง จนทำให้รายได้ในครอบครัวเนี่ยลดลงแต่ว่า จิตใจหรือว่าตัณหาที่อยู่ภายในเนี่ยมันยังมี ตัณหามันมีมากกว่าแต่วัตถุที่จะสนองมันเนี่ยมันมีน้อยกว่า นะมันก็ทำให้ติดลบ พอติดลบเสร็จแล้วก็เกิดความทุกข์เกิดความกังวลคิดฟุ้งซ่านไปต่างๆนานาใช้ชีวิตไม่มีความสุข นะบางคนเป็นอย่างนี้ บางคนอารู้จักการได้มาการเสียไปของสิ่งเหล่านี้ บริหารเป็น นะรู้ว่าเออจะได้ เงินมายังไงพอมีเงินแล้วอยากจะได้รถก็ไปซื้อใช่ไหมก็มีความสุข อยากจะได้ที่ดินก็ไปซื้ออยากจะสร้างบ้านก็ไปทำก็มีความสุข เพราะมันเป็นความสุขในเรื่องของวัตถุ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันเป็นความสุขที่เป็นการพึ่งพานะ เรามีสิ่งเหล่านี้เราจึงจะมีความสุขในชีวิตของฆราวาส แต่ถ้าเราบริหารไม่เป็นไปหมกมุ่นอยู่กับอบายมุขไม่เข้าใจกลไกภายใน นะ คือสนองกิเลสอย่างเดียวอะ สนองกิเลสอย่างเดียวทำงานเลิกงานมาก็เอาไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้เพื่อเพิ่มความสุขก็อ้างมีเขาอ้างว่าเอ้ยทำงานมาเหนื่อย ก็ไปสนองกิเลสอย่างเดียว จนไม่ได้ไม่ได้คิดที่จะบริหารตัวเองอย่างจริงจังนะ ก็ทำให้ชีวิตติดลบเกิดความทุกข์ขึ้นเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเกิดการไปหยิบไปยืมเขาอย่างเงี้ย อย่างเช่นว่าไปนัดไปหยิบไปยืมเขาว่าจะไปส่งคืนในเวลานั้นเวลานี้ แต่เรากลับไม่ส่งคืนเราก็เพิ่มความทุกข์ออกเป็นสองครอบครัวแล้ว ครอบครัวนั้นก็กังวลใจแล้วเพราะเขาไม่คืนตังค์ไง ก็มีความทุกข์ก็กระจายความทุกข์ออกไปออกไป แต่มันเป็นเพราะกิเลสตัณหาที่อยู่ภายในแล้วก็บวกกับความที่เราไม่รู้จัก ทีนี้เราก็ตั้งใจใหม่บริหารตนเองใหม่ เพราะมันกระทบทั้งหมดเลยนะแค่คนคนเดียวเนี่ยไม่บริหารตนเอง ไม่รู้จักควบคุมตนเองไม่เข้าใจกลไกภายในของตนเองเนี่ย มันจะส่งผลกระทบต่อคนรอบข้าง นะสถาบันครอบครัวหมู่บ้านอย่างเงี้ย มันก็ส่งผลออกไปนะเป็นวงกว้างสู่ตำบลอำเภอจังหวัดประเทศเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยบ้านเมืองเราก็กำลังป่วยกันอยู่ นะผู้คนก็แตกแยกกันไม่เข้าใจกันมีหลายมุมมองมีหลายความเห็น นะ มันมันเป็นปัญหามากเลยถ้าถ้าเราไม่เข้าใจ กฎของธรรมชาติแล้วก็กลไกภายใน